Mindset หรือคำพูดแบบไหนที่ชี้ชัดว่าคนคนนี้รวยยาก
ถ้าคนที่ชอบพูดว่า ถ้ากูถูกหวยนะ กูจะนั่นกูจะนี่เนี่ย อันเนี้ยชัดเลย เพราะคุณกำลังบอกตัวเองว่าคุณจะเปลี่ยนชีวิตได้ก็เพราะโชคชะตาเท่านั้นไม่ใช่ความสามารถ กับอันที่สองคนที่ชอบบอกว่าแหมก็ต้นทุนเราไม่เท่ากันนี่คะค่ะ ไป search Google ค่ะ มีคนที่ต้นทุนต่ำกว่าคุณค่ะ แล้วเขาก็พัฒนาชีวิตเขาได้ค่ะ อย่าโทษชะตากรรมค่ะ สามค่ะ เงินทองหายากอะเงินทองมัน ต้องเหนื่อยกว่าจะหามาได้อะ อันเนี้ยพอคุณเชื่อแบบเนี้ย คุณก็จะเป็นคนที่เงินทองหายากจริงๆ คุณลองดูดิ มันมีคนที่เขาหาเงินได้ง่ายๆอะแล้วเราก็จะไปอ้างอีก ก็เขาเก่ง แล้วเขาเก่งจากอะไร เขาเก่งจากการเรียนรู้ฝึกฝน หนูไม่มีเงินเรียน Google เรียนฟรี มีเยอะมากเลย แบบที่สี่พวกดูถูกการค้าการขาย เห็นใครทำอาชีพสุจริต แต่ไม่คูลในมุมของเรา เราก็จะแบบฉันไม่ชอบค้าขายอ่ะได้ดูคนนั้นสิคนนั้น ขายของเหรอไม่ใช่ฉันน่ะอะไรแบบนี้เว้ย ขายความรู้อันนี้เจอบ่อยดิฉันไม่ใช่ฤาษีนะคะ ที่ต้องอยู่ในป่าแล้วแลกด้วยหัวมันนะคะใช่ไหมคะ การค้าขายคือการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ที่เรามีที่ดีหรือผลิตภัณฑ์ที่เรามีที่ดี ให้กับคนที่เขาต้องการ คนต้องซื้ออยู่แล้วทำไมไม่ให้เขาซื้อของดีของคุณล่ะ ฉะนั้นถ้าคุณเกลียดการค้าขาย ดูถูกคนที่เขาค้าขายรวยยากจ้ะ และสุดท้าย เกลียดคนรวย ชอบดูถูกคนรวยโอ้ยคนรวยมันโง่ อันนี้ซื้อมีเงินอย่างเดียว ซื้อไม่ได้นะ ต้องโง่ด้วย คนรวยมันเลว คนรวยมันโกง mindset แบบนี้ จิตใต้สำนึกของคุณเกลียดความรวย คุณจะไปรวยได้ยังไงล่ะจ๊ะ คนรวยดีๆมีเยอะแยะจ้ะ เงินมันไม่ได้ทำให้คนเลวจ้ะ เงินมันขยายสันดานจ้ะ คนที่ จนแล้วเลวเนี่ย พอมันรวยขึ้นมา มันก็เลวมากขึ้น คนที่จนแล้วดี พอเขารวยขึ้นมาเขาก็ดียิ่งขึ้น ฉะนั้นเงินไม่ได้ตัวเปลี่ยนสันดานค่ะ มันคือตัวขยายสันดานจ้ะ